บริษัท XEBIS ENTERTAINMENT บริษัทพัฒนาศิลปินน้องใหม่ไฟแรง ได้ฤกษ์ดีจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัว line up ไอดอลหน้าใหม่ทั้ง สิบหก คน ที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงไทย โดยคอนเทนต์ที่ตรงใจกลุ่ม Gen Alpha ภายใต้แนวคิด MAKEPOPHISTORY โดยมีคุณยุทธศักดิ์ ประธานบริษัท XEBIS ENTERTAINMENT จำกัด กล่าวบนเวทีถึงจุดเริ่มต้นของ XEBIS นอกจากนี้ยังมีโชว์สุดพิเศษจากศิลปิน XEBIS ทั้ง สิบหก คน กับเพลง Heart Locker บทเพลงที่เต็มไปด้วยพลัง ความสดใส และเมโลดี้ที่ติดหู พร้อมชวนแฟนๆ มาร่วมเต้นใน HeartLockerChallenge ไปด้วยกัน
ครับ ก็ความรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆ XEBIS ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผลงานน้องๆเนี่ยมีเยอะมาก อ่าเราจะเน้นรายการที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย Gen Z Gen Alpha นะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint นะครับ แล้วก็จะมีรายการออนไลน์อีก สาม รายการนะครับ ที่เริ่มออกอากาศแล้วมีรายการเอ่อ Documentary Behind the Scene แล้วก็ Roll Call ขอเช็คชื่อนะครับ รายการเนี้ยเอ่อติดตามได้ในเอ่อ XEBIS ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกสัก สอง เดือน เดี๋ยวเราจะมีตัวซีรีส์แนวตั้งที่เป็นแบบ full production อันนี้ติดตามได้จะเป็นเรื่องแบบไหนตอนนี้พล็อตออกมาแล้ว เดี๋ยวประมาณสักเดือนหน้าจะมีการถ่ายทำกันละ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาตุลาน่าจะได้ชมกัน แต่ว่าเป็น Exclusive Content ที่ชมได้ใน TikTok เท่านั้น แล้วก็ในแผนเนี่ยเอ่อไปถึงปลายปีเดี๋ยวอาจจะมีเพลงทั้งเอ่อ สักสามเพลง แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันติดตามเราอีกทีนึงอย่างอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเอ่อ XEBIS Artist น้องๆทั้ง สิบหก คนเนี่ยเราเป็น unit ที่ไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีแบบกลุ่มแบบย่อยแบบเป็น unit พิเศษ หรือมีแบบเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันกับน้องๆนะครับ ตามติดไปกับรายการของเรา แล้วก็ต้นปีหน้าไตรมาสแรกจะมีซีรีส์จะเป็นซีรีส์แบบไหนรอติดตามชมครับเอ่อ ดูจากความสามารถครับ เพราะว่าอย่างอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสามารถหมด แล้วก็เราเราเรียกมานั่งคุยกัน แล้วก็อย่างที่บอกเราคุยกันเรื่องของทัศนคติ แล้วก็แล้วก็ความตั้งใจ อย่างที่บอกครับวันนี้ XEBIS เราเนี่ยก็ เราเราเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนศิลปินเลย มีงานรองรับมีกิจกรรมให้ทำถ้าเดี๋ยวติดตามจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเนี้ยน้องๆทุกคนนะครับ จะได้ไปบางคนไปอยู่ในรายตลกหกฉากบางคนไปอยู่ในรายการบางอันของรายการ Workpoint หรือบางทีอาจจะมี unit อื่นๆที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแทรกเข้ามาอีกทีแต่ว่าอย่างที่เห็นน้องๆทุกคนครบเครื่องหมด บางคนเต้นเก่ง ร้องเพลงเพราะบางคนพูดได้หลายภาษา ซึ่งอันเนี้ยครับเป็นข้อดีของเราที่เราจะทำการสื่อสารแล้วก็เอ่อทำโชว์ต่างๆ ไปยังไปยังกลุ่ม อย่างที่บอกครับตลาดเรามีเมืองไทยก็จริงแต่ว่า partner ของเราเนี่ยมีต่างประเทศด้วย ผมก็มุ่งหวังว่าน้องๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนของศิลปินไทยไปสู่ระดับเอเชียนะครับนะครับเขาเป็นฝ่ายที่ดูแลศิลปิน ซึ่งก็ น้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆโหดมาก ถ้าถ้าอยากดูว่าโหดขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตามดูในรายการเอ่อ documentary รายการเนี่ยครับก็จะเห็นว่ากว่าที่ทุกคนจะเห็นโชว์เนี่ยหรือเป็นอะไรเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างฝึกหนักกันประมาณนึงแล้วก็แล้วก็เหนื่อยยากแสนเข็ญแล้วก็น้องๆก็จะรู้ว่าพี่เขาดุดุมากเพียงแต่ว่ากว่าจะมีวันนี้ต้องบอกว่าดุดุประมาณนึงนะครับ ก็ก็อยากให้ติดตามชมในรายการนะครับ
รวมกันนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พวกเรา XEBIS สวัสดีค่ะ อุ้ยจะโดนไหม สวัสดีค่ะ ปิ่น XEBIS ค่ะ
เร็วเลยครับรวดเร็วเลยครับ
สวัสดีครับแบรี่ XEBIS ครับ
เย้ เร็วเลยครับเร็วเลยครับรวดเร็วครับ
สวัสดีค่ะอลิส XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะ ชิเน่ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับโฟก XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะพิงกี้ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับซันรัก XEBIS ครับผม
สวัสดีครับยอน XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะอิน XEBIS ค่ะ สวัสดีค่ะเปิ้ล XEBIS ค่ะ
โอ้ ว้าว ว้าว
สวัสดีครับเจมส์เจมีเอ XEBIS ครับ
สวัสดีครับพอตเตอร์ XEBIS ครับ
สวัสดีค่ะมาโกะ XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับเคจิ XEBIS ครับ
ครบแล้วครับ
สวัสดีค่ะออแกน XEBIS ค่ะ
สวัสดีครับกาฟิล XEBIS ครับ
ผมรู้สึกว่าแบบผมดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากครับแล้วผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยดีใจมากๆเหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยฝึกหนักแล้วก็ train หนักมากทุกวันเลยต้องขอบคุณพี่บาสครับแล้วก็ขอบคุณบริษัทมากๆครับที่จัดงานจัดคอนเทนต์ให้เรา ปีนี้จนถึงปีหน้าเลยครับก็ยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ XEBIS Entertainment นะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ก็จริงๆแล้วไอดอลแบบว่าไม่ได้
แค่โชว์อย่างเดียวเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้ด้วยอะค่ะ ก็อยากให้แบบว่าทุกคนแบบเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าน้องๆคนไหนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างงี้ก็อยากให้พยายามแล้วก็สู้ๆต่อไปค่ะ
วันนี้ก็มีเพื่อนๆศิลปินมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างเป็นไง
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่เพื่อนๆ T-Pop นะคะมาให้กำลังใจกันทั้งเพื่อนๆของอินเองแล้วก็เพื่อนๆของน้องๆเองนะคะ แล้วก็เอ่อขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สละเวลามาร่วมยินดีให้กับครอบครัวของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีๆเลยนะคะฝากติดตามกันด้วย แล้วก็หวังว่าอนาคตจะได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ
ภาษาไทยก่อนนะครับผม เอ่อก็พวกเรา XEBIS นะครับทั้ง สิบหก คนนะครับ ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับคนดูทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนเลยนะครับเอ่อติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook YouTube X หรือว่า TikTok นะครับ เพียง search ไปว่า XEBIS Entertainment นะครับ เดี๋ยวภาษาอังกฤษเนี่ยฝากน้องเปิ้มเลย
Uh, so for the inter fans, I would like to say please stay tuned and follow the upcoming projects from XEBIS Entertainment. Uh, exciting things are on the way, and we can't wait to share them with you guys on our platform: TikTok, X, YouTube, Instagram, and Facebook. So make sure you guys follow us on everywhere and stay connected.
ฝาก XEBIS Entertainment นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็สำหรับแฟนคลับเบคนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับเบคทำคอนเสิร์ตต่างๆ รักเบคยังไงอยากให้รักรักน้อง XEBIS แบบนั้นนะครับ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มาสุดท้ายแล้ว การต่อยอดน้องๆจะเป็นยังไงอย่างหลังจากโปรเจกต์ ถามว่าอาจจะจบรายการแล้วนั่นนู่นนี่อะไร
อ๋อก็ก็อย่างที่บอกครับก็จริงๆมีแผนยาวเลยครับ นอกจากรายการที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดือนเอ่อมีมีรายการ Hello Rocker ทางช่อง Workpoint มีรายการ Documentary ที่ได้ยินผมบอก Documentary บี ไอ The Scene รวมไปถึงโลคอนะครับชื่อเดี๋ยวเราจะมีเอ่อ มีซีรีส์แนวตั้งนะครับที่เป็นแบบ full production นะครับที่เป็น Exclusive Content เฉพาะใน TikTok เท่านั้นนะครับ ก็มาติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นปีหน้าเป็นซีรีส์แนวนอน จะเป็นซีรีส์เรื่องแบบไหนยังไง เป็นคู่หรือเป็นอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลง ก็เดี๋ยวมีเพลงเนี่ยเป็นแยก unit อยู่
อ่าแยกเป็น unit
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกครับของเราของเราเป็นแบบว่า XEBIS ที่เราเป็นแบบไร้ขอบเขต เดี๋ยวมาติดตามกันว่าเพลงนี้จะเป็น unit แบบไหน เพลงนี้จะเป็น unit ไหนให้ติดตามกัน และอาจจะมีเดี่ยวด้วย ก็มาลุ้นกันว่าใครจะร้องเดี่ยวคนแรกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันก็ยาวยิงยาวไปถึงไตรมาสแรกตรงนี้มีแผนหมดแล้วครับ
ใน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 แต่ละ unit จะแบ่งแยกกันไหมครับว่าชายหญิงหรือว่าหญิงชายคละเคล้ากันไปในแต่ละ unit
เดี๋ยวรอติดตามดูแต่เรามีแผนแล้วครับแต่เราอุบไว้ก่อนว้าวแน่นอนว้าวแน่นอนนะครับเพราะอย่างที่บอกเราเป็น unit ที่แบบ อ่ายังไม่มีรูปแบบตายตัว แต่ว่าอยากให้ติดตาม แล้วก็น้องๆทุกคนมีความสามารถหมดนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ได้เลยครับผมโอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ